สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรา มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนาคาพลัดถิ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ ลอง ลองเข้ามา รับชมดูนะครับ แล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ประสบการณ์ในที่นี้ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่า ช่อง YouTube โดนปิดการสร้างรายได้นะครับ ซึ่งช่องของผมเนี่ย วันนี้วัน วันนี้วันที่ เท่าไหร่ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบมกราคมปีหกแปดนะครับ ถ้าถ้า อันนี้นะครับ ช่องของผมโดนปิดสร้างรายได้นะครับ โดนปิดสร้างรายได้ มีอีเมลจากทีมงาน YouTube นะครับ ส่งมาให้ผมเมื่อประมาณวันที่สิบสามนะครับ เมื่อประมาณวันที่สิบสามแต่ผมไม่ได้เปิดดูเมลนะครับ เมลที่เราผูกไว้กับช่อง YouTube นะครับ ไม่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 ได้เปิดดูเมลนะครับผมมาเปิดดูอีกทีประมาณวันที่สิบห้านะครับวันที่ประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับ ผ่านมาประมาณวันหนึ่งหรือสองวัน เพราะ อ่าผม ช่อง YouTube ช่วงนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้อัพอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ก็จะถ้าถ่ายลงก็จะมีเป็นคลิป short นะครับ เป็นคลิปสั้น แล้วทีนี้ผมก็เลย ถ่ายคลิป short ลงของวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่เสร็จแล้วผมก็ ลองเข้าไปดูตรง ช่อง YouTube ในในแอป YouTube Creator นะครับ เข้าไปดูแล้วมันขึ้นผมผมไปกดตรงช่องคำว่าอะไรสร้าง สร้างรายได้นะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีนะครับ บอกว่าช่องนี้ ไม่สามารถสร้างรายได้อีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปดูรายละเอียดว่ามันมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ข้อหาที่ที่ทาง YouTube เขาส่งมาก็คือว่า เหมือนกับว่ามีการนำ ข้อมูลเก่าหรือ คลิปเก่าอะไรประมาณนี้กลับมากลับมาทำการ ทำใหม่ หรือโหลดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ตามตามความเข้าใจของผมนะครับ ในข้อหาที่เขาเขาส่งมาให้เรา เสร็จแล้วเขาก็จะมี มีขั้นตอน วิธีที่หนึ่งก็คือเราต้องทำ ทำทำคลิปนะครับทำคลิป ชี้แจง เกี่ยวกับแนวทางการทำคลิปของช่อง เนื้อหาของช่อง อะไรประมาณนี้นะครับ ความยาวคลิปไม่เกินห้านาทีนะครับ เพื่อที่จะ เอาลิงก์ของคลิปที่เราโหลดลงไปเนี่ย ไป ไปใส่ ตรงที่ ช่องคำว่า ใส่ ยู อาร์ แอล ของคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อในการอุทธรณ์นะครับ ขั้นตอนอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ถ้าวิธีที่หนึ่งทำไปแล้วอุทธรณ์ไปแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คือหนึ่งเราเริ่มเก็บชั่วโมงใหม่นะครับ สี่พัน ชั่วโมง เริ่มเก็บชั่วโมงใหม่ แต่ ช่องของเราก็อาจจะต้องลบ ลบคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือล้างช่องนะครับ ล้างช่องทั้งหมด ลบคลิปออกทั้งหมดนะครับ แต่ผู้ติดตามของเราก็จะยังไม่ยังไม่หายนะครับ แต่เราจะต้องเริ่มนับชั่วโมงใหม่นะครับ สี่พัน ชั่วโมง เพื่อที่จะทำให้มันเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ นี่นี่คือวิธีการที่สองนะครับ แต่ผมเลือกวิธีการที่หนึ่ง วิธีการที่หนึ่งด้วยความที่ว่าหนึ่ง อ่าก็เข้าไปดูใน ข้อข้อมูลในในใน YouTube นะครับ ว่ามีช่องไหนบ้างที่ที่ที่เป็นเหมือนเรานะครับ ก็ เสิร์ชเข้าไปหาวิธีการทำคลิปอุทธรณ์ YouTube อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมา ผมก็เข้าไปดูได้หลายช่องก็ อ่า บาง ผมผมดูหลายช่องนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงว่าช่องใครนะครับ ไปดูบางทีเราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาในสิ่งที่ อ่ายูทูบเบอร์แต่ละคนที่เขาถ่ายทอดออกมาบางทีบางทีเราก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งนะครับ แล้วบังเอิญว่าด้วยความที่ว่าหนึ่ง เสียดาย เสียดายช่องสองถ้าสมมุติเราเราเลือกวิธีการที่สองก็คือ ลบวิดีโอทั้งหมดนะครับออกแล้วเราก็โพสต์วิดีโอใหม่เพื่อเก็บชั่วโมงใหม่มันก็จะทำให้เราเสียเวลานะครับสามก็คือ ยอดเหรียญที่มันวิ่งอยู่แล้วเนี่ยของเรานะครับก่อนที่จะโดนระงับปิดการสร้างรายได้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็เกิดนึกอาการเสียดายประมาณนั้นนะครับ เหมือนกับว่า รีบร้อนด้วย ผมก็เลย อ่านรายละเอียดในการในการทำคลิปแนะนำนะครับในการทำคลิปแนะนำแต่บังเอิญว่าวิธีการถ่ายถ่ายคลิปของผมเนี่ย ผมใช้ผมใช้กล้องสดเลยนะครับ ผมใช้กล้องสดเลย แล้วผมถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับผมถ่ายผมถ่ายถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายวิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับแนวตั้งตามตามตามโทรศัพท์นะครับ แล้วคลิปผมก็ประมาณสองนาทีกว่าๆประมาณนี้นะครับ ผมก็ผมก็โหลดคลิปลงไป ผมก็อัปโหลดคลิปลงไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็ตั้งชื่อตั้งอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วทีนี้ก็ เข้าไปทำการ ยื่นอุทธรณ์นะครับปรากฏว่า ก๊อป ก๊อปได้นะครับก๊อปลิงก์เอ่อก๊อปลิงก์วิดีโอนะก๊อปได้แต่ ส่งยื่นอุทธรณ์ไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกระบบระบบ YouTube ก็จะขึ้นมาบอกนะครับ ระบบหลังบ้านก็จะขึ้นมาบอกที่เรายื่นอุทธรณ์นะครับว่า ยู อาร์ แอล ของวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับ ไอเราก็งง มันมันไม่ถูกต้องยังไงในเมื่อเราก๊อปมาจากตรงนี้นะครับ แต่ที่ไหนได้ ด้วยความที่ว่า ผมดูแล้วน่าจะน่าจะไม่มีวิธีการอื่นนะครับ ที่ที่จะทำให้เราเข้าใจได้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 ดีนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการเข้าไปดูรายละเอียดใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงรายละเอียดทุก ๆ อย่างนะครับ ของ YouTube มันจะเราก็เลื่อนลงมาให้มันสุดๆนะครับ ดูหลังจากที่อ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเรียบร้อยแล้ว เราเลื่อนลงมาให้มันสุดนะครับ เลื่อนลงมาให้มันสุดแล้วมันจะมีบอกว่าติดต่อทีมงานของ YouTube นะครับ ผมคลิกเข้าไปติดต่อทีมงาน YouTube เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นคำถามมาให้เรามาให้เรากรอกนะครับ ว่าเราติดต่อเขาเรื่องอะไร ตอนนี้เรามีปัญหาอะไรเราอยากให้เขาช่วยอะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลลงไปให้หมดเสร็จแล้วเราก็กดส่งมาหาทีมงานนะครับ ทีมงานก็จะส่งเมลกลับมานะครับ วันรุ่งขึ้น ทีมงานก็ส่งเมลกลับมา เช้าวันที่สิบห้านะครับ ทีมงานเขาก็ส่งส่งเมลกลับมา ส่งเมลกลับมาหาผมว่าวิธีการที่ที่เราจะยื่นอุทธรณ์เขาก็จะบอกวิธีการเลยนะครับว่าหนึ่งถ่ายคลิปความยาวไม่เกินห้านาทีสองภายในสามสิบวินาทีแรกเนี่ย เราต้องโชว์อ่า ยู อาร์ แอล ของช่องนะครับคือทุกคน ยู อาร์ แอล ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ รหัสรหัสช่องของเรามันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องก๊อปตัวนั้นมาเพื่อโชว์ให้เขาด้วยนะครับ จะเป็นภาพก็ได้เป็นวิดีโอก็ได้นะครับสามวิธีการทำคลิปของเราเนี่ย เราถ่ายกล้องสดหรือว่าเราเราถ่ายมาแล้วเราตัดผ่านแอปอะไร ผ่านโปรแกรมอะไรนะครับ เราก็เอามาให้เขาดูอ่าอาจจะเป็นเป็นคลิปวิดีโอสอดแทรกเข้ามานะครับ หรือจะเป็นอ่าไฟล์รูปภาพสอดแทรกเข้ามาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อธิบายแนวทางการทำคลิปของเรานะครับ ผมก็มาถ่ายทำถ่ายทำเสร็จปุ๊บ ผมก็ตัดตรงนี้มาใส่เอาตัวนี้มาใส่เอาตัวนี้มาใส่เอาข้อมูลมาใส่ตามที่นั่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ถึงขนาดว่าคลิปออกมาเป็นเป็นคลิปแบบเลิศหรูอะไรมากมายนะครับ เพียงแค่ว่าหนึ่งให้เขาเข้าใจในในในสิ่งที่เราจะสื่อความหมายเขาแค่นั้นนะครับ เสร็จแล้วคืนวัน คืนวันศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์ผมลุกผมนอนผมนอนแล้วนะครับ ผมนอนแล้วคืนวันศุกร์ผมตื่นมาตีสามนะครับ ทั้งๆที่ผมโหลดคลิปไว้ตั้งแต่กลางวันแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ส่งอุทธรณ์นะครับ ตอนหัวค่ำผมก็ไม่ส่งอุทธรณ์นะครับ ผมลองมาส่งอีกทีประมาณตีสามนะครับตีสามผมลุกขึ้นมาเอ่อเข้าระบบ YouTube หลังบ้านนะครับ ก็ก๊อปไฟล์ก๊อปอะไรเรียบร้อยมาก็มาวางแล้วก็ส่งอุทธรณ์ไปนะครับ เชื่อไหมว่าผมส่งคืนวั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 นศุกร์นะครับ คืนวันศุกร์ คืนวันศุกร์เวลาตีสามนะครับ แล้วเช้าวันเสาร์ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ แปดโมงครึ่งทีมงาน YouTube นะครับ ทีมงาน YouTube ส่งเมลกลับมานะครับ ส่งเมลกลับมาแจ้งนะครับ ว่าการอุทธรณ์ของผมผ่านแล้ว แล้วก็ช่องสามารถที่จะกลับมาสร้างรายได้ได้ปกติแล้วนะครับ ผมโคตรดีใจเลยนะครับ กับเห็นเมลตัวนี้กลับมาปุ๊บเด้งขึ้นมาเนี่ยผมเห็นอีเมล Gmail แจ้งเตือนเด้งขึ้นมาเนี่ยผมโคตรดีใจเลย ผมกดเข้าไปดูผ่านโคตรจะดีใจนะครับ ช่องกลับมาสร้างรายได้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอเขาเปิดการสร้างรายได้กลับมาเหมือนเดิมเนี่ย เหรียญที่เหรียญที่เราสะสมไว้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะไม่หายนะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองไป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 ทำดูนะครับ ลองไปทำดูใครที่เจอปัญหาแบบเดียวกันกับผมนะครับ แล้วผมก็ไม่ใช่ว่าคนมีความรู้อะไรมากมายนะครับ ผมก็จับพลัดจับผลูมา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 ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ อัพบ้างไม่อัพบ้างก็ตามตามสภาพนะครับ แต่พอเกิดปัญหาปุ๊บก็เหมือนกับว่าก็ต้องขวนขวายเพื่อที่จะให้ช่อง YouTube ตัวเองกลับคืนมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปหรือแชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งช่องของผมก็จะเป็นช่องทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับวงการรถบัสติดฟิล์มรถบัส การทำงานโรงแรมในเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่เคยมีก็เข้าไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ใครที่อยู่เกาหลีใต้อยากทำงานโรงแรมนะครับ ก็เข้าไปดูในในคลิปเก่าๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ มาแชร์ประสบการณ์ว่าช่องโดนปิดก็โดนปิดการสร้างรายได้ แล้วให้มันกลับคืนมาในการยื่นอุทธรณ์ทำแบบไหนนะครับ ก็รายรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับทำแบบที่เราเข้าใจและคนอื่นที่ต้องให้คนอื่นทีมงาน YouTube เขาเข้าใจในสิ่งที่เราสื่อความหมายด้วยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะโดนเกือบทุกคนแหละ ปัญหานี้ไม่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 ช้า ไม่ช้าก็เร็วนะครับ ยังไงผมคิดว่าต้องโดนโดนเกือบทุกช่องนะครับ ช่องใหญ่ๆก็หลายหลายช่องก็โดนนะครับ ผมเห็นบางคนผ่านมาเป็นปีๆแล้วที่ที่คลิปที่เขาเคยอัปเดตแบบนี้ไว้นะครับ แต่อันนี้ของผมเพิ่งเพิ่งมามาเจอไปเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมปี หกแปด ที่ผ่านมานะครับ วันที่ผมอัปเดตวันนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ ถ้าผมจำปฏิทินไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ